อุ๊ย เดี๋ยวผิด คิดถึงเกลือของแท้ วันนี้ต้องไม่เกลือ วันนี้ต้องไม่เกลือ
世界に拒まれたの。
เป็นบ้า
เกลือ
ฮะ หัวเราะคนเดียวเหรอ บ้าทำไม
ไม่ใช่
สงสัยจะบ้าจริงๆ มันไม่ไปหรอก เมื่อกี้ก็ปล่อยไปมาแล้ว
เกลือ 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 ออกมาทำเบื้อกอะไร ฉันไม่ welcome แกกลับบ้านฉันไม่ welcome แกกลับบ้าน ไอ้เกียนเจ คือ ตังหมดเลย แล้วก่อน ชีวิตนี้ยังไงก็เกลือ ตังที่เก็บเอาไว้ขอบใจมากเพื่อน ขอเจอกันชาติหน้านะ